ฝึกต่อยแบบนี้นะ
เก้าสิบ อ่าครบถ้วนทีเนลสลักชื่อพี่โจมไว้ที่อาวุธด้วยนะลูก
ค่ะจะสลักไว้ที่ตรงปลายแง่งสนับเลยค่ะ
ดีมากเอาให้เวลาต่อยแล้วชื่อพี่ไปอยู่บนหน้าไอ้พวกฝั่งตรงข้ามอะลูก
อ่ะพี่โจรตัวลิกลิกลิก
ทำไมพี่อะ โอ้ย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 
เจิมเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะพี่ พอดีว่าพี่รู้อะไรรู้ป่ะคือ
อะไร
พี่เขาบอกว่าถ้าได้สนับให้สลักชื่อพี่
อืม ชิบหายแล้ว ข้าวไม่มี กินแต่เบอร์เกอร์นะ สวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่นช่องแชททุกคนครับ ขออนุญาตกินก่อนนะครับ กองทัพ มันต้องเดินด้วยท้อง เอาง่าย
ให้เลยแบบไม่ต้องคืนอ่ะได้ร้อยหนึ่งผมผมให้เลยแบบไม่ต้องคืน
ใช่ให้เลยได้เหมือนกันร้อยหนึ่ง
ผมร้อย
ใช่ผมก็ให้แบบไม่ต้องคืนเลยผมก็หล่ำคนละร้อยห้าสิบ
ได้ผมก็คืน
อ่าพี่สองร้อยเลยอ่ะ
สองร้อย
อ่าพี่สองร้อย
ตอนนี้ห้าร้อยแล้วครับ จะขอเป็นหนึ่งร้อยหกร้อย
อีกร้อยเดียวเอง
ร้อยหนึ่ง
ให้ห้าสิบ
อ่ะหกร้อยห้าสิบ
โอ้โหแล้วก็มีกระเมียนตอบด้วยปังลูกให้ห้าจีบ ให้ห้าจีบเขินเหรอ
ขาดห้าสิบ
มึงกับกูไม่หล่ำ
เอาไงเดี๋ยวไปเอาเอาจากตู้ก่อน
เออขาดห้าสิบผม
จีเนลขาดเท่าไหร่ครับ
จีเนล
พูดเพราะอะไร
ตอนได้ทีละห้าร้อยครับ
เอ้ยขาด
โกโกเท่าไหร่ฮะ
สิบแปดค่ะ
ได้เดี๋ยวนี้ฮะ
เอาเคโกที่พี่เอาเคโกที่พี่
กระเป๋าสี่ค่ะ
พี่ตาน้องน้องครบแล้วนะเคเคโก
เอาครบแล้วเหรอ
จัดให้
ขอบคุณค่ะ
จีเนลเป๋าสี่นะโอ้ยเดี๋ยวจีเนลต้องเคลียร์กระเป๋ารอรอเหล็กพี่อะ
สาธุขาดอะไรสาธุขาดอะไร
ไม่ช่วยกันคนละร้อยสองร้อยอ่ะแล้วพี่โจนจะออกหมด
ทีละพันค่ะ
ไม่มี
พอใจอ่ะ
steel bar ได้ทีละพันนี่ค่ะ
เออ
มึงคิดแบบ
เอาเอามาแล้วพร้อมยัง
กูดเพื่อนรัก
ถ้ามึงคิดแบบกู
เป๋าสี่เนาะ
โอเคไม่คือแบบผมก็ไม่อยากให้หนักคนใดคนหนึ่งไง
เดี๋ยว
ไม่ได้หนักไม่ได้คิดว่าหนักกูคิดว่านี่คือครอบครัว
มึงมึงดูข้อความดูลูกกู
ถอยถอย
กูอ่ะกูหมดแล้วกูหมดของจริงเลย
เมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะหกโอเค
หกร้อยค่ะ
ได้
พี่ตาพี่ตาฮะ
เรื่องหัว
อะไรฮะนี่เหรอพี่
เป๋าสี่ หกร้อย อีกเท่าไหร่ลูก
อีกสามร้อยค่ะ
สาม
ขาดเหล็กเหล็กหรือ copper ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
เหล็กเหล็ก
เดี๋ยวผมให้เองไอ้เนี่ยกระเป๋าละ
สี่ค่ะ
จบขาดอะไรอีกเร็ว
มา
แล้วขาด copper อีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ
เขามือเขามือเขาไม่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบลากทีเดียวได้หมดเลยปะ
ไม่ได้ครับ
ว่ะ
อ่าพี่ลากมาทีละสองร้อยครับ
สองร้อยเหรอ
ผมให้น้องสองร้อยพี่เอามาแค่พันเดียว จบสวย
ไม่มีไม่ถึงว่ะสองร้อย
น้ำหนักพี่เต็มไง
ไม่ไม่ไม่มันมันลากมาไม่ได้ว่ะ free space
ทีละเอามาทีละร้อยห้าสิบก็ได้มา
ร้อยห้าสิบก็ไม่ได้
อันต้องเอาของยัดตู้ให้หมดก่อน
โอ้ copper มันหนักขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าถ้าถ้าตัวน้ำหนักพี่พี่ว่างสามสิบมันจะได้สองร้อยห้าสิบครับ
มันไม่ว่างอะดิอ๋อปูนปูนที่หนักอยู่คือปูน แบกปูนเป็นหมื่นหมื่นถุงก็ต้องหนักสิวะกู
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้โหเรียบร้อยไอ้หมอง เรียบร้อย
มองไปแล้วเหรอโดนแล้วเหรอ
แล้วเราก็ไปปกป้องเขาว่า
เอ๊เดี๋ยวนะหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้ร้อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สี่อ่ะไปอีกสองร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบอ่ะ มอบ
พี่กู๊ดคงไม่ไม่โกรธใช่ไหมครับที่ผมส่งข้อความไปแบบนั้นนะครับพี่กู๊ด
เป็นหกร้อยแล้วใช่ไหม
เอาจบเลย
หกร้อยขายเท่าไหร่นะลูก งงไปหมดแล้ว
อ๋อขาด
หกร้อย
มาไหมครับ เพื่อความปลอดภัย
เอาไปอีกหกร้อยห้าสิบเอ้ยสองร้อยห้าสิบเป็นแปดร้อยห้าสิบอ่ะแปดร้อยห้าสิบเอาอีกเท่าไหร่ลูก
แป๊บนึงนะคะ
มอบสี่
เออ เอ อี ดี ไปรอชุบดีกว่า
อ่ะอีกสองร้อยห้าสิบเป็นพันกับอีกหนึ่งร้อย
ค่ะ
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่พันอีกหนึ่งร้อยขายเท่าไหร่
ขาดอีกเก้าสิบค่ะ
ขาดอีกเก้าสิบ
เองเอาป้าพาโบไปฝึกต่อยแบบนี้นะ
เก้าสิบ อ่าครบถ้วนทีเนลสลักชื่อพี่โจนไว้ที่อาวุธด้วยนะลูก
ค่ะจะสลักไว้ที่ตรงปลายแง่งสนับเลยค่ะ
ดีมากเอาให้เวลาต่อยแล้วชื่อพี่ไปอยู่บนหน้าไอ้พวกฝั่งตรงข้ามอะลูก
เออประทับรอยอ่ะประทับรอย
เออเออสลักเป็นชื่อไว้ไง
ดูทรงน่าจะหน้าพวกเราเองเนี่ยแหละพี่โจน
จางให้เงินให้เงินพี่หาดไปยังจาง
ให้แล้วค่ะ
โอเค
ครบแล้วนะมีใครอะไรอีกไหมเดี๋ยวว่าพี่พี่ว่าพี่ตอมอดีกว่า
หมดแล้วครับหมดทุกวันนี้จบสวยแล้วจบสวยแล้ว
ก็กำลังจะตอมอแล้ว
มึงยังขาดอะไรอีกไหมไอ้หาด
ได้มาแล้วพี่นี่
นั่นแหละ
แต่ว่า นิดนึงนิดนึงขาดนิดนึงขาดหนึ่งชุด
เราจะมีอาวุธครบยี่สิบคนเลยเหรอวะเนี่ย
เพราะว่าติดก่อน
ขาดหนึ่งชุดเพราะว่าเมื่อกี้หวดหวดไม้ไปโดน
หวดหวดไม้ไปโดนลีอาตอนที่ลีอากำลังคราฟอยู่ครับ
แล้วไง
ไม่ก็คือลีอา
ก็เลยเสียของไปชุดหนึ่งผมขอของชุดหนึ่งไปให้น้องหน่อย
เรื่องของมึงนี่ไม่กูไม่ได้ตีนี่
ไม่เกี่ยว
ไอ้ไอ้ขอก่อนเดี๋ยวเอามาคืน
อนุสาวรีย์ความรัก
เนี่ยเหรอ นี่แหละนะ บอกแล้วว่าอย่าไปชิงสุกก่อนหามอ้าวคุณกู๊ดสวัสดีครับสวัสดีครับคุณกู๊ดครับ
อันนี้ลูกผมเนี่ยและนี่คือแฟนลูกผม
อ้าวเป็นแฟนกันแล้วเหรอครับไหนว่าเป็น
อ่าใช่เป็นแฟนกันแล้วผมทำเป็น House of Wax ไปแล้วฮะเรียบร้อยฮะ
เจเด House of Wax
เค เคลือบเลยเคลือบขี้ผึ้ง
พี่ล่อนหนูอยากชวนนะแต่คำสั่ง
ดูดิ
เอ่อช่วยเลยช่วยเลยชุบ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 เลย
หนูมีอันเดียวอ่ะลุงแล้วต้องเลือกว่าจะเอาพี่หมอง
โอ้แล้วเลือกแกะแกะเมลอนออกด้วยโอ้โห แกะเมลอนออกเออนี่กูต้องเปิดเอาไอดีป่ะเนี่ยกูควรออกไปจากตรงนี้ว่ะกูว่านะ ไม่งั้นใครถามอะไรกูก็ควักหมดอะ
ผมก็ควักหมดแต่ผมขอเก็บปูนไว้อย่างเนี่ย รู้สึกว่ามันต้องเก็บไว้ขาย
อ๋อปูนมีเยอะปูนมีอีกแบบ อีกอีกครึ่งล้านอะ มูลค่า
เออผมก็มีอยู่สี่ร้อยเมื่อกี้ไอ้หาดคืนมาแล้ว แต่ก็ให้เขาไปร้อยร้อยกว่า สี่ร้อยก็ไว้เก็บไปกินน่ะ
เก็บไว้ก็เน่าเปล่าเอาไปให้กองกลางอีกวะ
พี่เมื่อกี้ประชุมอะไรกันเหรอคะ
ประชุมว่าจะ
เขาแบ่งกลุ่ม
ใช่
อ๋อ
ก็คือแบ่งกลุ่มทำงานกัน
ขาดอะไรไหมครับใครขาดอะไรไหมครับ เหี้ยตั้งโต๊ะขายตรงนี้แม่งเลย
พี่โจนไปกี่โมงครับพี่วันนี้
เนี่ยพี่ว่าเดี๋ยวก็
จริงๆ
คงใกล้ได้เวลาแล้วล่ะพรุ่งนี้พี่เช้า
แล้วก็พี่โจรคู่พี่โจรคู่จีเนล หม่องคู่พี่ สิงโตคู่กับกะหล่ำ
ไปก่อนนะ
เดินครับปัง
ใช่ใช่ใช่ สิงโตคู่กะหล่ำ
ลำลำพี่
ใช่ แล้วก็คู่ที่แบ่งตรงนี้ก็คือจบปั๊บก็แต่งงานกันเลยสองคู่
ใช่ใช่ใช่
จะมีเซอร์ไพรส์ก็คือจางกับเนียแล้วก็ชายหาดกับขนมปังเงินพวกนี้ก็คือเป็นเงิน
เอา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 ทำไมพี่อ่ะทำไมพี่อ่ะ
เจิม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 
อ่ะพี่เรื่องตัวลิกลิกลิก
ทำไมพี่อ่ะ โอ้ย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 
เจิมเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะพี่ พอดีว่าพี่รู้อะไรรู้ป่ะคือ
อะไร
พี่เขาบอกว่าถ้าได้สนับให้สลักชื่อพี่ พี่ตัวเป็นคนบอกจากปากของตัวเองเลยเจ้าค่ะ
แล้ว ดีมากตัด โอ้
จ้ามี เอ ดีไหมมี เอ ดี ไหม
มีแล้วค่ะ
ดีนะกูยังไม่กินข้าว
แล้วทีนี้คือบ๊ะจ่างเลยรู้สึกว่านี่แหละ สิ่งที่จ่างตามหาคือสลักชื่อแล้วนะคะและสลักเลือดด้วย
พี่
ตั้งชื่อมันว่า
หมายถึงเอาเหล็กแหลมสลักลงไปในในสนับไม่ใช่เอาสนับมาสลักหน้าพี่
จ่างไม่รู้
โอ้ยกูหมดหมดไปตู้หนึ่งแล้ว ยังตายอีก
เดี๋ยวเพนที่ผมปั๊มพี่
ไม่ต้องปั๊มเลยลากกูไปโรงพยาบาลดีกว่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปด้วยครับผมเจ็บ
เข้าเมืองกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วเอาคนกระเพกมามาหามกูด้วย
เรื่องหัวพี่พี่ตาเทไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิปหายแล้วรถเต่ากูทำไงอ่ะ
ล็อกล็อกแล้วเปล่าพี่
อ้าวล็อกกันดิ
ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้วเปลืองเปลือง
กูล็อกรถตลอดอยู่แล้วมอง
ผมไปไปรักษาด้วย ไม่ได้ไปรักษาอยู่แล้วพี่เดี๋ยวไปรักษาอยู่แล้ว
ทิ้งรถไว้เนี่ยแหละ
บอกว่าไม่ต้อง
ไปไปโรงพยาบาลเลย
มี เอ อี ดี
ไอ้ดีเปลือง
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวไปด้วยกันครับเดี๋ยวไป
เราใช้ไว้ใช้แบบนี้อยู่แล้ว
ไอ้ดีเปลืองต้องอยู่กู
ใช้แบบนี้กัน
ต้องอยู่กู ต้องอยู่กู
เดี๋ยวนะ
โอ้ยประตูหนีบกู
เดี๋ยวไปรอบเดี๋ยวไป
ประตูหนีบกูเนี่ย
ดีไปอ่ะ
เอ ดีเลย
ไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ดีเข้าเมืองไปเลยห้าสิบบาทเอง
แล้วรถพี่เดี๋ยวค่อยมาเอาระวังหาโอเคโอเค
รถพี่ทิ้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาคนขับรถแทน
ไม่รถรถเขาล็อกพี่รถเขาล็อก
ฮะรถกูล็อก
ใช่รถพี่ล็อกแล้วพี่แล้วพี่โจนล็อก
หรือเผาทิ้งไปก่อนเลยเดีย
ไม่ต้องเผาเผาก็ไม่ค่าเดิม
ไป ผมจะขับอย่างสุดความสามารถ
พี่โจนข้างนอกเป็นไงบ้างเย็นนะพี่
เอ้ยก็ประตูหนีบกูเนี่ย โอ้เดี๋ยวกูล่วง โอ้ย
หัวแจ๊ดนิดนึงไม่เป็นไรนะ
โอ้ย
น้ำมันจะหมดด้วย เมื่อกี้พยายามจะแบบสุดความสามารถแบบเท่ๆดิฟหน่อย โอเค
โอ้ย
ไปเลยไปเลยไปแทงนิดหน่อย
โอ้
โอ้
โจรไม่น่าเลย
ยังจะบอกไม่น่าเลยอีก
ขอช่วยด้วยอ่ะ
รักษาพี่ผมด้วยพี่ผมช่วยพี่ผมด้วย
โอ้
ไม่ได้
ครับครับวางเลยครับ
วางเลยครับวางเลยครับ
ใครทำอะไร
นอนไหมครับ
โอ้
นอนไหม
ลืมเก็บ
ไม่ต้องติดฮิวให้นะฮะ
เรนซี่แล้วนะเรนซี่แล้วนะ
ไหมครับ
กิฟส์กิฟส์โอ้เรนซี่กิฟซับวุ่นวายไปหมดนะครับยอดเยี่ยมมากครับ
คุ้นมากเลยซาว
ได้ได้ไม่เป็นไรครับรอได้ครับ
สวัสดีครับพี่โจนสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณหมอ
หมอเก็บเงินที่จางไว้แล้วค่ะ
อ้าวเหรอไม่ทันแล้วว่ะสิ
ครับครับไม่เป็นไรครับ แหมบอกช้าซะด้วย โอ้ยโอ้ยทำไมผมเด้งขึ้นมาครับ
เออคุณโจรน่าจะกดไปโดนนะครับ
ผมไปใส่แว่นนะครับผมผมสามารถกลับไปใหม่ได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรเออเออถ้าก็อีอ่าอีสลีฟได้ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
อุ้ย
ไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
อุ้ยไม่ได้ครับอีสลีฟไม่ได้หรอกครับงั้นผมยืนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับมันขยับไม่ได้ครับ
นะมันเป็นวิธีการรักษาอีกแบบหนึ่ง
อ๋อยืนรักษา
ใช่ใช่เป็นใช่ใช่ครับเป็นยืนบำบัดอะไรประมาณนี้ฮะ
อ๋อครับครับครับ
ใช่อย่างนี้ไปโดนอะไรมาครับเนี่ยคุณโจร
เออถามถามนี่เนี่ยครับถามน้องผมเนี่ยครับ
ถามคุณบ๊ะจ่างได้ใช่ไหม
ครับครับ
แบบมันเป็นอ่าธรรมเนียมไม่มันเป็นอะไรนะมันเป็นคำที่มันแบบทำไมจางพูดยากจังเลยอ่ะ
มันน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับมัน
อ๋อเป็นการเข้าใจผิดใช่ไหม
ใช่ครับเหมือน
มันเป็นการเข้าใจถูกแล้วล่ะค่ะแต่ทีนี้พอมันถูกปุ๊บมันก็เลยรู้สึกผิดเจ้าค่ะ
มันไม่ได้ถูกมันมีอะไรถูกที่ไหน
มันถูกแล้วเพราะมันเป็นคำจากปากของพี่โจรนี่แหละค่ะ
คำว่าสลักคือสลักลงไปในไม่ได้บนหน้าพี่
อ้าวอ๋อ
แต่มัน
ครับ
สลักนี่แล้วค่ะให้ดูโชว์
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
แล้วก็เก็บไปฮะ
คือ
เอาไว้เลยใช่ไหม
พี่หมาย
คือพี่โจร
เอาไว้กลาง
จางผิดตรงไหนนะคะจางเดินไปใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยทีเนี้ยพี่โจรเขาให้ของจางเต็มที่เลยแล้วเขาบอกว่าบ๊ะจ่างถ้าจางได้แล้วแล้วก็สลักชื่อพี่ไว้บนนั่นเลย
อ๋ออ๋อเขาก็เลย
ครับ
บ๊ะจ่างก็เลยสลักชื่อคุณโจร
ใช่แล้วค่ะทีนี้พอ
ไว้เต็มหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอ่อ
ไม่ใช่อะไม่ใช่คือว่าจางแค่เอาเลือดพี่โจรมาสลักก่อนแล้วทีเนี้ยจางจะเอาลายนั้นไปพรุ่งนี้ไปให้ช่างเขาสลักตามรอยเลือดแล้วค่ะ
อ๋อ
เออพี่หมายถึงเอาเหล็กแหลมมาเขียนขูดชื่อพี่ง่ายๆก็ได้จะสระโอจอจานรอเรือแค่นี้ลูก
มันรู้สึกว่ามันไม่ถึงจิตวิญญาณฮะ
อ๋อ
ต้องมีจิตวิญญาณในการสลักด้วยเนาะ
ใช่อ่ะ
ก็เลยถึงโรงพยาบาลเลยกู ครับเดี๋ยวยังมีอีกคนหนึ่งด้วยจีเนลอีกคนหนึ่งเดี๋ยวผมผมว่าอาจจะต้องมาอีกรอบแหละครับ
คือเดี๋ยวนะพี่พูดกับจีเนลได้เหรอเจ้าคะ
จีเนลพูดหลายทีด้วยจะสลักชื่อเหมือนกันนะ
คุณโจนครับวันนี้วันนี้จะมี extreme ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วครับวันนี้ครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วครับ ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วครับตอนนี้
อาจจะยาวๆครับ extreme
น่าสงสารจังเลยเนาะค่ะ
extreme ไม่ไหวเนาะ
อยากจะสงสารพี่อีก
ก็ถึงยากเนาะ
ครับครับครับเรียบร้อยแล้วครับผม
หมอแดนนี่รู้เปล่าว่าบ๊ะจ่างอ่ะเป็น เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทแฟนหนู
เฮ้ย
โอเคเรียบร้อยครับ
เพื่อนสนิทแฟนหนู
เนี่ยเนี่ยบอกว่า
ขอบคุณมากครับ
เป็นเออเป็นหมอแล้วจากดีใจด้วยนะคะ
เพื่อน
อันนี้แฟนมั่งมุ่งหมีแล้วค่ะ
เอ้าแฟนมั่งมีเหรออ๋อสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสลังครับ
สลังเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อวันนี้เพิ่งเจอกับคุณมั่งมีไปดูเป็นคนน่ารักดีนะครับ
Happy Birthday นะคะบ๊ะจ่าง
ขอบคุณนะคะ
ใช่เหรอครับเป็นคนน่ารักไม่นะครับ
คนน่ารักดี
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
น่าจะผิดคนหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่เพิ่งเจอกันแวบเดียวนะครับมาดูน่ารักดีครับ
ตอนมั่งมีเขาอยู่กับผู้ใหญ่ไงเขาเขาบอกจะแบบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โจนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับใช่ครับ
นานเดี๋ยว
ถ้าอยู่กับ
เรียบร้อยดี
จางล่ะ
เฮ้ยตัวนั้นเขา
อย่าไปพูดเลย
หัวเราะอะไรกัน
มาพี่มาขอบคุณนะคุณหมอ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับครับครับ
ครับ
โอเคโอเค
เอาไงพี่
นี่อยู่โรงพยาบาลกันสามคนแต่ว่ามีสองเบาะตอนนี้
โอเคได้แล้วกำลังไปแล้ว
โอเคโอเค
ไปโรงพยาบาลขนมปัง
ตัดไปเคลียร์หัวเนี่ย
โอเคก็ต้องมีคนหนึ่งที่ไปเดี๋ยวไปพี่
แล้วมัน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 อุ้มกันขึ้นรถไม่ได้เหรอลูก
หัวไม่ได้หรอกค่ะมันผิด
ผิดอะไรลูก
วินัยการจราจร
งานประจำอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมกับพี่โจไป
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ
โอ้โห
ทำคนไม่ได้ทำรถ
วันนี้อันนี้งงอะไรนะ
อ๋อโอเคโอเค
พี่จะไปเอารถใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วไปไหนต่อตัดไปไหน ตัดไปไหนตัดไปไหน
แล้วเนี่ย
ฮะ
พี่จะไปไหนอ่ะ
ไม่ไปไม่ไปไหนก็ก็ไปเอารถแล้วก็ไปแล้วมั้งในบินแล้ว
ใช่ผมก็ไปเหมือนกัน
บินแล้วเนี่ยไป
พรุ่งนี้เยอะไปหมดเช้าไปหมดพรุ่งนี้ก็งาน
พรุ่งนี้
เอารถก่อนนะ
พี่โจนเที่ยง
ผมรู้ในใจพี่คือไม่เอาก็ได้รถอ่ะ
ไม่ไม่เอาไหน
ผมสิบเอ็ด
ไม่ต้องเอารถไม่ต้องเอาเดี๋ยวมันก็กลับมา
เอาไหนอะไร
เดี๋ยวคนก็มาลากมาให้พี่เอาเอาตรงลงไหนก็ได้เนี่ยลง ลงบางนาก็ได้ เดี๋ยวพวกรถลากเขาก็ลากกลับมาให้เราเองอ่ะ
โอเคได้ ผมพาไปเหินที่นึงนะกับบางนา
เอาแกะเดี๋ยวก็ตาย
เหินเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
ไหนอ่ะโชว์ดิ
ไม่รู้ว่ารถยังไหวหรือเปล่านะ
ไหนไหนโชว์ดิอ่ะ
อ่าโชว์ทีนึงโชว์ทีนึงเดี๋ยวโชว์ทีนึงเขาเรียกว่าเหินโอเวอร์เหินโอเวอร์
ไหนเหินโอเวอร์
นี่จำตรงนี้ไว้พี่
ทำไมต้องเหินโอเวอร์
นี่คือศาลเจ้าพอศาลเจ้าปั๊บเราตรงอย่างเดียวนี่นี่ ตรงอย่างเดียวแล้วมันจะมีร่องของอันนี้ไปนะเดี๋ยวนะ นี่ร่องแถวนี้เดี๋ยวนะ
นี่เหรอนี่เหรอ แล้วไงขึ้นนี่เรียบร้อยเรียบร้อย แต่ไม่ได้ย้ายของเลยอ่ะห้องใหม่อ่ะทำสัญญาจองไว้แล้ว
แล้วเหรอเจ้าคะ
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
ใช่นอนแล้วทั้งคู่เลย
เหมือนกันเดี๋ยวนอนพร้อมฟรีเลยค่ะพี่
ใช่
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวมาขึ้น
เฮ้ยอะไรอะไร
นะ
อะไรหมอง
หมองอะไรมอง
มองถือปืนอะไรปืนเป็นนิ้วด้วยไม่มีปืนจริงด้วย
เขาไปเรื่อย
เล่นนิ้วกุดเหรอ
เออหรืออะไร
เล่นนะนิ้วกุด
มายากลนิ้วกุดเหรอ มายากลนิ้วกุดเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไปดูดิดูดิ
นี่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 ห้องใหม่ห้องใหม่พี่อยู่ตรงนี้แต่ว่ายังไม่ได้
พี่ซื้อใหม่นะพี่
ใช่ใช่ทำสัญญาไปแล้วนี่นี่ห้องใหม่
เหรอ
เฮ้ยนี่อันนี้อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
ว่าจะดูแถวนี้
อ๋อนี่ไงอพาร์ตเมนต์ for rent
ใช่ใช่
นี่เหรอคะ
อันนี้แถวบ้านผมมีพี่ที่แบบ บ้านผมแบบอยู่ฝั่งชายแดนใช่ไหมมันจะมีแบบที่แบบ แต่ละบ้านให้น้ำกิน
ล้างทรายเหรอ
มาอันนี้คือล้างหน้าล้างตาก่อนเข้าได้อย่าเอาตีลงไปป้าจังเอาขึ้นมา อุ้ยพี่ไว้ล้างหน้าเนี่ย
พี่จ๋าเพิ่ง
โอ้ตายแล้วเนี่ยแล้วจ่างเอาล้างเท้า
แล้วพี่ยังจะเอาไปล้างหน้า
ก็ ก็ป้าจ่างตีนไม่ไม่ไม่สกปรกมั้งพี่ไม่
ได้แล้วค่ะ
เอา
แล้ว
บอกว่าน้ำ
พี่บอกคนนี้ให้เขามาเปลี่ยนเลย
ใช่
ปลาตายหมดแล้วดูดิ
ห้องยังว่างอยู่เยอะนะมามาของพี่พี่อยู่ข้างบนว่ะพี่อยู่ชั้นบนเออเนี่ย
เหรอ
ชั้นกลางอยู่
ใช่
ชั้นล่างแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าพี่พี่ขึ้นลิฟต์ข้างล่าง
ช่องนู้นแล้วกันนะ
พี่ตาพี่ตาผมด้วยพี่ตา ผมห้องนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่
โชคดีนะ
คนละครึ่งหารเช่า
เออเออเจอกันนะเจอกันพี่เข้าเข้าห้องก่อนเออเออเจอกัน
โอเคเจอกันนะคะ
เจอกันเจอกัน โชคดีนะโชคดีนะ
เจอกัน
พี่ขึ้นลิฟต์ก่อนเออพี่ไปแล้ว
ห้องนู้นน่ะ
โอเค
เออเจอกันเจอกัน
พี่ห้องนู้นน่ะห้องนู้นน่ะ
ฮะ
ห้องฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นไหน ห้องฝั่งนู้นไอ้ถนนเอาของพี่ไปแล้วตรงสระน้ำใช่ไหม
อ๋อ
ไอ้จาขอบเช่าตรงนั้นอยู่กับจีเนลมึงลองถามจาขอบดูว่าห้องไหนอ่ะ แล้วก็ถนนน่ะเอาห้องเก่าพี่ไปละ
เฮียน้องน้องขอก่อนทีนึงได้ไหม
เอาได้ได้ โอ้เอาเจอกันนะเจอกันนะหมองนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เข้ามาฝันดีฝันดี
ครับ
เลยบ๊ายบายบ๊ายบาย